ตอนนี้กำลังปลดอย่างขะมักเขม้นนะครับ นี่ ถืกกันใกล้ๆ กันติดๆ กันนะครับ เพิ่นต้องหักเงี่ยงออกก่อนนะครับ เพิ่นต้องเอาเงี่ยงออกก่อน จั่งจะปลดได้ คันซั่นปลดบ่ได้นะครับ ย้านเงี่ยงมันตำมือครับ หาปลาแบบภูมิปัญญาชาวบ้านเพิ่นว่านะครับ จุดที่น้ำไหลแรงมาก น่ากลัวมากนะครับ โอ้ อยู่หม่องนั่นเนี่ย น้ำแห้งๆ สิปลาก็ถืกดีเลย ปลามันจะไปไส ถ้ามันบ่ว่ายมาทางนี้เนาะ ทางหม่องน้ำเบา หม่องนี้เป็นน้ำวนเลยพี่น้อง นี่น้ำไหลวน เบิ่งดิ โอ้ อาศัยความชำนาญเฉพาะตัวนะ ความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ใจกล้านะครับ ต้องใจถึงด้วยครับ โอ้ บ่ใจถึงบ่หาญนะครับ ยังปลดอยู่บ่แล้วอยู่เด้อ ถืกบ่แม่นน้อยๆ นะ มันถืกหลายโตเนาะ